อ่ะ
สวัสดีค่ะสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะคะ วันนี้นะคะเรามาให้ดูบรรยากาศการแพ็คของค่ะสำหรับต้นที่ลูกค้าเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็น โปรกระซวกใจของเรานะคะ ต้นละ200 บาท มีความสูงก็จะอยู่ประมาณนี้
หมดเขตละสิ้นเดือน
หมดเขตสิ้นเดือนนะคะ
จริงๆมันถึง 3,000 ต้นแล้วนะครับแต่ผมก็ให้ถึงสิ้นเดือนแล้วกันนะแล้วก็เดี๋ยวจะปิดโปรแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวไลฟ์ให้ดูก่อนนะครับจากนี้ก็คัดกันนะวันนี้เรา นี่ครับ ให้ดูนะ โทรหาเจ๊หน่อยเจ๊โทรหาพี่ทำไม กลับมาแล้วครับกลับมาแล้ว เมื่อกี้ขออนุญาตไปรับสายโทรศัพท์นิดนึงนะครับก็ โปรกระซวกใจนะครับโปรกระซวกใจ จริงๆผมขายครบ 3,000 ต้นแล้วนะครับแต่ก็คุยกับทีมบริหารแล้วครับบอร์ดบริหารว่า เดี๋ยวเราจัดให้ถึงวันที่3สิ้นเดือนนะครับสิ้นเดือนนี้แล้วกันนะครับสำหรับคนที่จะมาสั่งซื้อหรือว่าคนที่จะมาซื้อแบบลงกงหรือว่าจะซื้อแบบ ลงกล่องแบบนี้นะครับ ก็โปรกระซวกใจต้นละ200ทวนเด็ดเดี๋ยวน้องพูดอีกทีหนึ่ง
สำหรับโปรกระซวกใจของเรานะคะ มีถึงสิ้นเดือนนี่ต้นละ200 บาท ความสูงจะอยู่สูงว่าสูง150เนี่ยต้นไม้ก็จะสูงกว่า มันจะไปประมาณ
เมตร 70 เมตร70ถึง2เมตรโดยประมาณนะครับสวยสมบูรณ์เนี่ยรายเงี้ย200
1.70 เมตร
บาท จะไปหาซื้อที่ไหนต้นแบบนี้นะครับจะหาที่ไหนแล้วก็ต้อง กรงหนึ่งก็ใส่กล่องนะครับเดี๋ยวนี้เป็นเซตที่เราลงกล่องนะกล่องหนึ่งใส่ได้4ต้นนะครับ ค่าส่งอยู่ที่400คิดตามจริงเลยนะครับค่าส่ง400เลยนะครับค่าต้นต้นละ200 4ต้นก็800ค่าส่ง400ถ้าเก็บปลายทางได้เปล่า เก็บปลายทางบวกเพิ่มเป็นเท่าไหร่200ป่ะถ้าจำไม่ผิด
200ค่ะ
ถ้าคุณไม่มั่นใจ หรือแบบ จะเก็บปลายทางนะครับ มีค่าบวกค่าปลายทางอีก200 บาทอันนี้ขนส่งเก็บเพิ่มนะขนส่งเก็บเพิ่มนะครับ ก็แต่ถ้าใครจ่ายเลยนะครับคุณก็จ่ายค่าส่งอย่างเดียวก็ค่าต้น4ต้นเนาะแล้วก็ค่าส่ง400นะครับอันนี้พูดถึง โปรกระซวกใจนะครับเพราะว่าอันนี้ขายราคาถูกให้แล้วนะครับ ขายเรียกว่าโคตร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 บรมมาถูกเลยนะครับ เรียกว่าในจันทบุรีนี่เรียกว่าต้นละ200สูงเท่านี้เองนะต้นละ200สูงกันอยู่ประมาณนี้เองนะ นี่ผมเอาต้นระดับไม้400 500มาจัดโปรโมชั่นเลยนะครับ ไม้400 500มาตัดโปรโมชั่นเลย เรียกว่า ขายกันมันราคาส่งเลย เรียกว่าแม่ค้าลูกค้าแม่ค้าเรียกคู่ค้าผมแต่ละคนโทรมาบอกโอ้ ขนกันไปเยอะขนกันไปเยอะนะครับ จากนี้เดี๋ยวทีมงานของเราก็ แพ็คอยู่นะครับก็มีทั้งเป็นอะไรบ้างอ่ะเบญจพรรณเอามีจันทบุรีด้วยนี่ใช่ไหมนะครับและนี้กบพิกุลนี่ กบพิกุลตัวละ300สูงอย่างนี้สวยอย่างนี้รุ่นนี้สวยแบบนี้เลยครับรุ่นนี้สวยแบบนี้เลยนี่กบพิกุล นี่กบพิกุลนะครับ อันนี้ต้นละ300บาทลงกล่องนะครับต้นละ300ค่าส่งก็ถ้าเป็นรุ่นโปรปักหมุด ถึงเดือนนี้นี่ส่งฟรีถูกไหม4ต้นส่งฟรี โปรโมชั่น4ต้นส่งฟรีนะครับโปรโมชั่นสำหรับปักหมุดนะไม่ได้เกี่ยวกับโปรกระซวกใจนะโปรกระซวกใจมันเป็นโปรแยกนะครับ อันนี้พวกเบญจพรรณหรือว่าโปรปักหมุดอะที่เราปักหมุดไว้ที่เพจเนี่ยนะครับ ก็โปรโมชั่นประจำเดือนคือซื้อ4ต้นส่งฟรีนะครับตามแล้วก็มูลค่าของต้นไปอย่างเงี้ยอ่ะกบพิกุลต้นละ300สวยเห็นนะดูใบของแท้แน่นอนดูใบ คนดูใบเป็นก็รู้ว่าของแท้อยู่แล้วนะครับ อ่ะ ใครสนใจก็ได้เลยนะครับก็วันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกหลายท่าน จริงๆวันนี้ผมมีหนังสือทุเรียนด้วยนะเนี่ยอยู่ข้างใน ก็วันนี้หนังสือทุเรียนเดี๋ยวผมทำโพสแล้วกันนะครับพอดีอาจารย์ที่เขาทำหนังสือทุเรียนเล่ม2เนี่ยส่งหนังสือมาให้ เป็นเขาเรียกว่ามีลายเซ็นขอบคุณนะครับเพราะส่วนใหญ่เป็นข้อมูล จากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ทั้งนั้นเลยนะครับทั้งนั้นเลยก็ขอบคุณมากนะครับ ถือว่ามาเผยแพร่กันเนาะเผยแพร่กัน เดี๋ยวทำโพสทีนึงนะครับก็หนังสือเล่มนั้นเราได้ฟรีมา2เล่มละนะครับไม่ได้ฟรีอย่างเดียวเลยนะมีเซ็นให้ด้วย แด่ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันการันตีอยู่แล้วก็คือเวลาคุณซื้อสินค้ากับเราเนี่ยคุณได้ของแท้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าข้อมูลอะไรเนี่ย ของผมเนี่ยนะของลุงสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้เนี่ยเรา เป็นข้อมูลสาธารณะที่เอาไปตีพิมพ์เลยนะครับตีพิมพ์เลยนะ แบบนี้ครับอันนี้คือหมอนทองโปรกระซวกใจ นะครับโปรกระซวกใจ จัดให้ถึงสิ้นเดือนนี้นะครับจริงๆผมครบโควต้า 3,000 ต้นไปแล้วนะครับแล้วก็ จริงๆต้องปิดแล้วล่ะแต่ก็เลยงั้นก็เมื่อวานเราไปลงกงนะเมื่อวานเราไปลงกงให้กับเพื่อนสมาชิกก็มีถามเข้ามาเยอะนะครับ ว่าเดี๋ยวจะมาเอาที่สวนหรือจะ ลงกล่องแบบนี้นะครับลงกล่องผมแจ้งนะครับทุกท่านเห็นอย่างเงี้ยนะต้นละ200เป็นโปรโมชั่นนะครับราคาจริงไม่ใช่200นะอันนี้โปรโมชั่น ต้นละ200นะครับแล้วก็ ค่าส่งตามจริง นะครับค่าส่งลูกค้าออกนะครับผมไม่ได้แบกภาระเรื่องค่าส่งให้นะเพราะต้นถูกมากนะครับ แล้วก็ค่าส่ง400กล่องนี้กล่องใหญ่เลยนะครับกล่องใหญ่เลยนะครับกล่องใหญ่เลยนะครับแบบนี้นะ แต่ถ้าใครเก็บปลายทางบวกเพิ่ม200ก็เป็นค่าส่ง600นะครับอันนี้คุณ support ตัวเองได้เลยนะครับเพราะว่าต้นเนี่ยถูกโคตรๆเลยโคตรโคตรถูกแล้วไม่ใช่ถูกอย่างเดียวด้วยไม่ใช่ไม้เกด้วย ไม้เกรดระดับ เกรดสวยเกรดสวยนะครับ อย่างนี้แล้วก็แพ็คซีลอย่างดีนะครับแพ็คซีลอย่างดีดิเก็บนี่ความชื้นอย่างดีก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอย่างนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสมบูรณ์แน่นอนนะครับสมบูรณ์แน่นอนอันนี้ก็เดี๋ยวเป็นเข้าโซนห้องแพ็คของเรานะครับเป็นอุตสาหกรรมนะครับก็จะมีเครื่องจักรในการที่เราจะแพ็คต้นไม้ แบบอุตสาหกรรมเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรฐานการจัดส่งเราสูง นะครับมาตรฐานการจัดส่งเราสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นใครสนใจก็ได้เลยต้นไม้สวยดูใบ ไม้ ดูดิ ดูยอด แม่กำลังปลูกเลยนะ สนใจจัดได้เลยครับก็ contact น่าจะขึ้นที่หน้าจออยู่แล้วนะครับ add ไลน์ร้านมาได้เลยนะครับหรือว่า คุณจะ inbox มาก็ได้หรือจะโทรมาที่เบอร์แอดมินผมก็ได้มี2เบอร์เบอร์แอดมินเราเบอร์นะจอนบอกหน่อยดิ
063-657-4901 ค่ะ 063-657-4901
อันนี้แอดมินจอนนะครับก็แพ็คให้อยู่นะ แพ็คให้อยู่นะครับนี่มาเพิ่มเนี่ยอันนี้เพิ่มใช่ไหม มาเพิ่มอะไรการเพิ่มแล้วสิ สนใจต้องรีบนะครับเพราะว่า ถึงผมจะเปิดให้เยอะนะครับเปิดให้เพิ่มแต่ มันก็ไม่ได้มีให้เยอะนะครับเพราะว่าไม้เนี่ยมีเป็นรุ่นนะอันนี้เป็นรุ่นต้องบอกว่าเป็นรุ่นถุงเบอร์11นะครับก็เริ่มขายไปเยอะโอ้ยขายกันแบบ ขายเยอะมากอะนะครับนี่เพิ่มมาอีกละอีกเซตหนึ่ง อันนี้อีกเซตหนึ่งก็4ต้นพอดีนะอันนี้ลูกค้าน่าจะเพิ่ม นะครับ สนใจต้องด่วนนะสนใจต้องด่วนสวยอย่างนี้เลยนะครับสวยกันแบบนี้เลย200บาท โปรกระซวกใจ200บาทต้นละนะครับต้นละ200บาท1กล่องใส่4ต้นนะครับผมจะขายเป็นกล่องหรือกล่อง4ต้นค่าส่ง400ค่าส่งนี่ ตามจริงนะครับไม่ได้แบกภาระให้นะครับอันนี้พูดตรงๆนะเพราะว่าผมขายของพรีเมียมในราคาที่โคตรโคตรโคตรบรมถูกให้เลยนะครับ แบบนี้เลย อ่ะ เดี๋ยวไลฟ์แบบเมื่อกี้มีการถ่ายภาพไปแล้วแล้วก็ประชาสัมพันธ์ในลูกค้าในพื้นที่และเพิ่มเติมนะครับว่าเดี๋ยวเราจัดให้ถึงสิ้นเดือนแต่ถ้าใครคิดว่าคุณไม่สามารถมาหาผมได้ในก่อนสิ้นเดือน คุณโทรสั่งซื้อได้นะครับเรามีช่องทางการจัดส่งแบบ แบบนี้ลงกล่องแบบนี้ลงกล่อง มีลงกรงไปรษณีย์แบบเมื่อวานที่โพสต์ถ้าใครไม่รู้ไม่เข้าใจ ลองดูที่เพจเราแล้วก็ดู โพสต์ก่อนหน้านี้ประมาณเมื่อวานนะครับเรามีไปลงก็กรงหนึ่งใส่ได้30ต้นเนาะ32ต้นเต็มที่อ่ะ30ต้นนะครับค่าส่งก็อยู่ที่ แล้วแต่พื้นที่นะแพงสุดก็คือไกลสุดก็อยู่ที่ 1,900 นะครับ 1,900 1,800 1,600 1,700 ก็แล้วแต่ใครว่าจะใกล้กับเรานะครับก็อันนี้คือเรทไปรษณีย์นะครับ ก็หนึ่งอาทิตย์ผมส่งแค่ครั้งเดียว ส่งทุกวันพุธครับเมื่อวานวันพุธแล้ว เดี๋ยวใครสั่งรอบนี้ก็จะอั้นไปส่งพุธหน้านะครับแต่ก็ต้องบอกว่ามันก็คาบเกี่ยวกันหมดโปรโมชั่นพอดีสามารถสั่งได้เลยแล้วก็ใครใช้มากกว่านี้หน่อยนึงก็อาจจะใช้รถรั้วแซงรถรั้วแซงเป็นแบบไงรถรั้วแซงก็แบบนั้นนะครับรถรั้วแซงแบบนั้นนะครับแต่อันนี้จะเป็นรถร่วมของเราเป็นรถร่วมเราไปส่งนะครับแล้วก็หรือถ้าคุณอยากจะได้6ล้อก็ลองดูนะครับ โปรโมชั่นนี้คุ้มค่าคุ้มราคานะครับแล้วก็ไลฟ์สดขายของจริง นะครับขายของจริงไม่ได้บอกว่าโอ้โหโปรโมทอะไรแล้วก็ขายไม่ตรงปกตรงปกโคตรๆเลย ยิ่งกว่าตรงปกอีกของจริงอ่ะยิ่งกว่าต้นโปรโมทอีกอ่ะยิ่งกว่าต้นโปรโมทอีกสวยสวยกว่าต้นโปรโมทอีกอ่ะนะครับ อ่ะใบสวยสมบูรณ์แข็งแรงใบใหญ่ใบหนา สามารถนำปลูกได้เลยนะครับ สินค้าไปถึงเพื่อนสมาชิกเนี่ยเราก็ต้องบอกชัดเจนนะครับว่าเราไม่ต้องหมดกังวลได้เลยนะเพราะสินค้าผมเนี่ยมีเรื่องของการถุงสีชมพูเนี่ยเป็นถุงเก็บความชื้นนะครับ เป็นถุงสั่งทำพิเศษตีแบรนด์ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ นะครับตีแบรนด์ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับแล้วเราก็มีการแพ็คซีลเก็บความชื้นอย่างดีเพราะฉะนั้นเนี่ยในถุงเนี่ยมันก็จะมีความอิ่มน้ำอยู่สามารถเดินทางไปหาเพื่อนสมาชิกได้ ไกลสุดที่เราเคยส่ง5วันเนาะ5วันอยู่ได้5วันอยู่ได้แต่ปกติเนี่ย3วันก็ถึง2-3วัน1-3วันเนี่ยถึงลูกค้าแล้วนะครับเพราะว่าการจัดส่งของเราเป็นแบบลูกเป็นเรียกว่า เป็นการจัดส่งแบบ VIP ของไปรษณีย์ครับสินค้าทุกท่านสั่งเนี่ยนะครับเป็นสินค้าที่อยู่ในระดับเกรด VIP นะการจัดส่งแบบ VIP เพราะฉะนั้นเนี่ย ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้เราเป็น ผู้จัดส่งเกรด VIP นะครับเพราะฉะนั้นสินค้า เมื่อเป็นสินค้าของลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ก็จะได้รับการ เรียกว่าพุชเป็นของสิ่งแรกที่จะส่งให้กับลูกค้านะครับเพราะฉะนั้น ก็จะแตกต่างอีกนะเวลาคนสั่งซื้อที่อื่นผมไม่รู้ว่าคุณได้ไงแต่ถ้าคุณได้สินค้าของลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ไปรษณีย์เขารู้อยู่แล้วครับว่านี่คือสินค้ากลุ่มลูกค้า VIP สินค้าจะถึงคุณได้ เร็วกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขานะครับ โอ้มีคนสั่งด้วยนี่มึงไลฟ์ไปต้องโพสต์ไป เม็ดในชนีสวนจันทวิสุทธ์อันนี้หมดแล้วหมดเลยนะ อันนี้หมดแล้วหมดเลยผมเปิดไปที่500นะครับหมดแล้วหมดเลยข้อดีของเม็ดในชนีจันทวิสูตรเนี่ยนะคือมันเด่นกว่าต้นแม่ เดี๋ยวพูดถึงเม็ดในชนีก่อนคือมันเป็นเม็ดของชนีนะครับเป็นของสวนจันทวิสูตรนะครับต้นนี้ เป็นต้นที่กลายพันธุ์ดีกว่าต้นแม่โคตรๆสีสวยกว่ารสชาติดีเลิศคือ กลิ่นไม่ได้เหม็นฉุนไม่มีอาการไส้ซึมนะครับสีสวยกว่าเปิดมาเทียบกับชะนีเฉยๆนี่ชะนีเฉยๆจืดไปเลยนะครับสีสวยมากอันนี้มีเพื่อนสมาชิกสนใจสั่งซื้อนะครับ อ๋อมีกำปั่นทองด้วยนะครับกำปั่นทอง นวลทองจันทร์นี่นวลทองจันทร์โอ้สวยจริงๆนะครับเอาลองดูครับมีหลายตัว ทองกมลก็มีนี่ทองกมล นะ มีอย่างอื่นด้วยไหมหลายตัวเนาะ เอาลองดูครับ อันนี้กบทองคำคมบางนี่กบทองคำบ้านคมบางโอเค <coughs> ลองดูครับสนใจสั่งซื้อได้เลยนะเพราะว่าโปรกระซวกใจผมแค่ว่าขยายเวลาแล้วกัน ขยายเวลาให้ถึงแค่สิ้นเดือนนะครับ แล้วสิ้นเดือนเนี่ยนะหมดแล้วคือผมปิดเลยนะผมปิดเลยผมจะเปิดโปรโมชั่นตัวใหม่แล้วนะครับซึ่งใครอยากได้โปรโมชั่นนี้ ราคานี้เพียงต้นละ200บาท เป็นไม้จากจันทบุรีครับ 100% เป็นกล้าพันธุ์จากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ตำบลแก่งหางแมวครับจังหวัดจันทบุรี 100% นะครับแล้วก็ ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้เรา อยู่ในธุรกิจขายกล้าพันธุ์ทุเรียนกว่า 45 ปีแล้วครับ เราไม่ใช่เจ้าใหม่ แต่เราเป็นเจ้าค่อนข้างที่จะบุกเบิกแล้วนะครับในตลาดค้ากล้าพันธุ์ทุเรียนนะครับ 45 ปีกับลุงหมูตุ้ยพันไม้กับ solution การจัดส่งแบบเกรดอุตสาหกรรมหนึ่งเดียวในประเทศไทยครับขอบคุณทุกท่านที่ดูไลฟ์นี้ครับผมไปแล้วผมมีธุระสวัสดีครับ